สวัสดีครับ กลับมาพบกับ พ่อเต้รีวิว กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของหูฟังตัวนี้ครับ mpow M สิบสอง นะครับผม ก็จริงๆชื่อของ mpow เนี่ยก็ค่อนข้างโด่งดังพอสมควรอยู่แล้วนะสำหรับหูฟังที่คุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับ ก็ไม่พูดมากครับ ไปเปิดกล่องดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ กล่องของเจ้าตัว mpow M สิบสอง ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็รูปแบบกล่องนะครับของ mpow เนี่ยก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะค่อนข้าง cheap นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นปลอกด้านนอกนะครับ ตัวหูฟังก็อยู่ในนี้นะครับ กล่องอยู่ในนี้ แล้วก็หูฟังแยกใส่มานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวกคู่มือสายสำรอง ไม่ไม่ใช่สายสำรองสิ สายชาร์จนะครับ แล้วก็จุกสำรองนะครับ ซึ่งตัวสายชาร์จเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆกันนะครับ ต้องบอกว่าถ้าดูใกล้ๆตัวนี้ตัว mpow เนี่ย ส่วนตัวนะครับพ่อเต้คิดว่าวัสดุที่มันใช้เนี่ยดูราคาถูกไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็คือสัมผัสกับการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าเรารู้สึกได้นะครับว่ามันคือหูฟังราคาถูกนะครับ แตกต่างจากพวกหูฟังราคาแพงๆทั่วไป แต่จริงๆแล้วฟังก์ชันรวมๆเนี่ยเขาให้มาครบเลยนะ ยู เอส บี Type C มี Wireless Charge นะครับผม แล้วก็ฝาเปิดค้างได้ อันนี้ชอบมากนะครับ การที่ฝาเปิดค้างได้ แล้วก็พอเปิดฝาแล้วตัวของหูฟังก็ activate ขึ้นมาอัตโนมัติเลยเห็นไหมมีไฟติดนะครับผม ส่วนในรูปแบบของตัวหูฟังนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ ต้องบอกว่ารูปแบบของตัวหูฟังนะครับ มันค่อนข้างธรรมดา แล้วก็ดูเห่ยๆไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวหน้านี้นะครับ ก็คือมันดูธรรมดามากๆเลย รวมไปถึงงานประกอบเนี่ยก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็หูฟังราคาถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีสักแค่ไหนครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ไปดูใกล้ๆกันมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานกันครับว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยจะได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มจากหัวข้อแรกนะครับ คือการสวมใส่แล้วก็การใช้งานนะครับ หัวข้อนี้พ่อเต้ให้ไป สี่จุดห้า คะแนนเลย ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องแรกครับ เอาข้อดีก่อนนะ เปิดฝาแล้วก็หูฟังเนี่ย activate ขึ้นมาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เราอัตโนมัตินะครับ การสวมใส่เนี่ยสวมใส่สบายไม่หลุดง่ายนะครับ ผิวสัมผัสถึงแม้ว่ามันจะดูราคาถูกไปหน่อย แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นรอยยากนะครับผม อันนี้ถือนับเป็นข้อดีด้วยนะ แล้วก็มี wireless charge นะครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ข้อนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แต่อย่าใส่อาบน้ำนะครับผม คือต่อให้มันจะกันน้ำดีแค่ไหนก็ตาม การใส่อาบน้ำนั้นเป็นความเสี่ยงมากๆที่จะทำให้หูหูฟังของคุณพังได้นะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงฝั่งข้อเสียที่ต้องหักคะแนนกันบ้างนะครับ ข้อเสียที่พ่อเต้มองว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของ mpow M สิบสอง ตัวนี้คือระบบ Touch Control นะครับผมคือต้องบอกว่าเราเวลาเวลาที่เราใช้เนี่ยต้องเน้นมันนิดนึงนะครับคือหลายๆครั้งที่เรา touch แบบปกติเนี่ยแตะปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างวืดนะครับต้องแตะ เน้นนิดนึงนะครับมันถึงจะ activate ให้ รวมไปถึง อีงานสัมผัสที่มันดูราคาถูกเนี่ยมัน คือมันน่าทำให้รู้สึกว่ามีราคานิดนึง นะครับผมก็จะได้คะแนนเพิ่มไปแต่ว่าก็ตามราคานะครับผม ลืมพูดไปนะครับตัวนี้ก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมไปถึงมีระบบ Wireless Charge ด้วยทดลองแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ เรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็ delay ครับ ในหัวข้อนี้นะครับพ่อเต้ให้ไป สามจุดเก้า คะแนนนะครับไม่แย่เลยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทะลุสี่คะแนนนะครับการเชื่อมต่อนะครับต้องบอกว่าตอนที่เราเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยมันจะช้าไปนิดนึงนะครับไม่ได้รวดเร็วเหมือนพวก Apple AirPods นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใช้กับ Android เนี่ยมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าพ่อเต้ทดสอบแต่กับ iPhone นะครับแล้วก็ Android ที วี ยังไม่ได้ทดสอบกับตัวของมือถือ Android ทั่วไปครับ ในเรื่องของ delay จากการดู YouTube นะครับต้องบอกว่ามี delay หน่อยๆนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับที่รับได้นะครับไม่ได้น่ารำคาญจนเกินไป แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เล่นเกมเนี่ยเราจะพบว่าตัวนี้เนี่ยมี delay ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับสำหรับสายเกมเมอร์เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ครับฟังพ่อเต้พูดอย่างเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูทดสอบกันดีกว่าครับว่าเรื่องของ delay เนี่ยมันทำได้ดีแค่ไหนครับ เรื่องถัดไปนะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของคุณภาพเสียงครับต้องบอกว่าเจ้าตัว mpow M สิบสอง ตัวนี้เนี่ย รูปแบบของเสียงเนี่ย แตกต่างจาก mpow รุ่นเดิมๆนะครับโดยที่ mpow รุ่นเดิมๆเนี่ยจะมีเบสที่ค่อนข้างหนักหน่วงมี Impact แล้วก็เนื้อเบสเนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเบสของมันจะออกมาในแนวของ balance แล้วก็นุ่มนวลกว่ารุ่นเก่าๆที่ผ่านมาครับเสียงโดยรวมนะครับจะออกแนว balance โทนอุ่นๆนะครับมีความนุ่มนวลเนี่ยเพียงในขณะเดียวกันนะครับเรื่องเบสเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของเจ้าตัว mpow M สิบสอง เนี่ยก็คือเวทีเสียงที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มิติของเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยที่เราได้ยินในเพลงเนี่ยค่อนข้างแยกแยะออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับผม ในหัวข้อนี้นะครับพ่อเต้ให้ไป สี่จุดห้า คะแนนครับคะแนนดีมากๆเลย หัวข้อถัดมานะครับเราจะ พูดกันในเรื่องของไมค์ที่ใช้คุยโทรศัพท์ครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวไมค์ของ mpow M สิบสอง เนี่ยก็ยังห่วยเหมือนรุ่นที่ผ่านๆมานะครับ คือ อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ แต่ถ้าคุณใช้ไปนานๆ หรือใช้บ่อยๆเนี่ยคู่สายจะรำคาญนะครับผม จะมาฟังผมพูดอย่างเดียวเนี่ยน่าจะไม่พอ เดี๋ยวเราไปทดสอบให้เห็นกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับนี่การทดสอบไมค์ของ หูฟังไร้สาย mpow M สิบสอง นะครับผมตอนนี้ ก็จะอยู่บริเวณนอกสะพานนะครับอยู่ริมสระน้ำก็จะมีเสียง น้ำพุจากบ่อปลานะครับแล้วก็เสียงของเสียงบ่อปลานะครับตอนนี้ลมมีลมแบบอ่อนๆครับไม่ได้แรงมาก โอเคนะครับต่อไปนี้เขาจะพูดประโยคที่กำหนดไว้สามรอบด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการทดสอบไมโครโฟนของเจ้าหูฟังตัวนี้ครับ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืน แบกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ครบสามรอบแล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนกันได้ว่าเจ้าไมโครโฟนของ mpow M สิบสอง ตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีสักแค่ไหนครับ
หัวข้อถัดมานะครับเราจะไปพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่ครับสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับมี สิ่งหนึ่งที่พ่อเต้ลืมพูดไปก็คือเจ้าตัวนี้มีแบตเตอรี่ indicator นะครับเห็นหรือเปล่าเอ่ยเวลาปิดปุ๊บมันจะมีไฟเด้งขึ้นมานะครับผมก็สะดวกมากๆเวลาที่เราจะดูว่าแบตเตอรี่มันเหลือเท่าไหร่นะครับผม สำหรับคะแนนในหัวข้อของแบตเตอรี่เนี่ยพ่อเต้ให้ไป สี่จุดสอง คะแนนครับ พ่อเต้ทดสอบนะครับโดยการเปิดระดับเสียงที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับแล้วก็เปิดเพลงบนไปเรื่อยๆนะครับผม หูฟังตัวนี้ ใช้งานได้ สี่ ชั่วโมงกับอีก สิบหก นาทีครับ โดยที่เจ้าตัวเคสของหูฟังเนี่ยสามารถชาร์จได้อีก สี่ รอบนะครับรวมๆนะครับเจ้าตัวหูฟังบวกกับเคสเนี่ยใช้งานได้เกิน สิบหก ชั่วโมงแน่นอนครับถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อของการสรุปนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสรุปกันเนี่ยต้องฝากทุกๆคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของพ่อเต้ด้วยนะครับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกๆการคอมเมนต์เนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจให้กับ พ่อเต้เนี่ยทำรีวิวดีๆออกไปเรื่อยๆเลยครับผมสรุปนะครับคะแนนสรุปโดยรวมเนี่ยพ่อเต้ให้ไป สี่จุดสอง คะแนนนะครับโดยที่ราคาของเจ้าตัวหูฟัง mpow M สิบสอง ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลยนะครับแค่ เจ็ดร้อยห้า บาทนะครับโดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยให้ฟังก์ชันที่จัดเต็มมากๆนะครับในราคาแค่นี้ รวมไปถึงคุณภาพเสียงที่ ต้องบอกว่า ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาตามราคาเลยคุณภาพเสียงเนี่ยคับแก้วมากๆเพียงแต่ว่าจะมีข้อเสียหนักๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของไมค์ในการใช้คุยโทรศัพท์นะครับ ส่วนตัวพ่อเต้คิดว่าไมค์ของเจ้าตัว mpow M สิบสอง ตัวนี้เนี่ยใช้งานในการคุยโทรศัพท์ได้ยังไม่ดีพอนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับการรีวิว mpow M สิบสอง เนี่ยก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ